เขียวเท่เหรอ อ๋อ
โหเทคโกอะ
แป๊บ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 หน้าเขียวออกก่อนออกออกออกอากาศออกออกออกอากาศ หน้า อ๋อติดตาม
เดี๋ยว แป๊บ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 นึงแป๊บนึง
สุดยอด
เอ้า แถวจุ๊บโป๊ะ
<laughs>
สีเขียว
สิโปรแกรมมันเน่าไอ้ล่ะ
รีบ
โอ้ยโปรแกรม
เรียกโปรแกรม
ของกูเป็นโปรแกรมมันจีเน่ามันเป็นอะไรอะกล้องกล้องมันบดี
เฮ้ย เฮ้ยนี่กูเฮ้ยเฮ้ยนี่กู เลยบอกอากาศไม่ได้อะเฮ้ยเขียนก่อนมาออกได้
เปิดโปรแกรมยัง
เปิดแล้วโปรแกรมเดี๋ยววะ
จะไปโม้
เปิด ไอ้หนูเปิดหน้ากล้องดูโอ้โห นี่กำลังดำเลยน้อง มืด
เมฟ หัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเข้ามาเองน้อง
ภาพ เปิดหา แทรกคิวขึ้นไปเลย นะ มึงหันหน้าตัวเก่ายังล่ะ
ทำใจดีดีเจไทยทำใจทำใจทำใจ
ตามไปแล้วนะ เฮ้ยถอยเอาดอยวะ
เออเออนี่เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันที่ชดเชิญพรภัย
แป๊บ
อย่าไปอย่าไป อย่าไปนะ เห็นไหมก่อนโชว์โชว์
ทำงานนี่ว่าเด็ก บอดีท้ายบอดีเอ้าดอกไม้หายไปไหนหมดละท้าย
บ่มีนี่มันเออก็ กูส่งมาอยู่แค่
เอ้ยดอกไม้บักอ่ะ
ว่ากูแบบ
เออดอกไม้หาย
อ้าวไอ้เหี้ยคือกูจะไปไหม
ดอกไม้หาย ส่งไปแล้ว ดอกไม้ก็ยังศูนย์ ท้ายเก็บฟันหน่อยเก็บฟันหน่อยเก็บฟัน
บอก
เก็บฟัน
เก็บความผิด